สวัสดีค่ะ พบกับอุอ้วนชวนเที่ยวอีกแล้วนะคะ ทริปนี้จะพาไปชมสัตว์น่ารักน่ารักที่อัลปาก้าฮิลล์ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีค่ะ
มีหลายตัวอยู่น่าจะประมาณ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอุอ้วนชวนเที่ยวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
อีกห้าร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
แล้วค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ พี่อ้วนจอดรถได้เลยค่ะ เราจะเดินเข้ามาในอัลปาก้าฮิลล์แล้วนะคะ
อ้าว
ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าลูกค้าทราบราคาบัตรหรือยังคะ
ยังไม่ทราบค่ะ
งั้นขออนุญาตแนะนำราคานะ
โอ้โอ้เอาไม้ถือไม้ก็ไปใกล้ๆน้องหน่อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ราคาของเรานะคะจะมีอยู่สามราคาค่ะ ทุกราคาสามารถเข้าชมสัตว์ได้ทุกโซนนะคะ แต่ว่าจะแตกต่างกันแค่กิจกรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ราคา สองร้อยเก้าสิบ ก็จะมีบ้านแฮร์รี่ฮาร์ทจุดชมวิว บ้านฮอบบิทป้อนหญ้าแกะไม่จำกัด ตอนนี้เขาวงกตอยู่ในช่วงปิดปรับปรุงนะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ ก็จะเพิ่มจากตรงนี้มาอีก สาม กิจกรรมค่ะ ก็คือเก็บไข่ไก่ ป้อนนมแกะเราจะเปลี่ยนเป็นให้ขนมแมวเปอร์เซียนะคะ แล้วก็มีป้อนอาหารนกค่ะ ราคา ห้าร้อย ก็จะเพิ่มจากกิจกรรมตรงนี้ทั้งหมดนะคะ มาอีก สาม กิจกรรมค่ะ ก็คือถ้ำเห็ดเราจะเปลี่ยนเป็นแต่งชุดคอสเพลย์แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ และมีปลูกต้นไม้ มีเก็บพริกกะเหรี่ยงค่ะ ทุกราคาเราก็จะมีอาหารให้อัลปาก้าฟรีอีกหนึ่งชุดค่ะ
อ๋อ จุดนี้ค่ะเพื่อซื้อบัตรเข้าชมนะคะ ตกลงเราจะเอาแบบ สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อืม
นะคะ เดี๋ยวอูขอเข้าไปก่อนนะ โอนได้เปล่า
สแกนตรงนี้เลย
สแกนได้เลยใช่ไหมคะ เปียก
ทิชชู่เปียก
แล้วก็แอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ
อือหือ
เขาให้เราเข้าไปด้วยนะคะ จะได้ทำความสะอาดมือ
แต่ทุกจุดที่เราไปนี่คือคือต้องเดินไปเองเลยใช่ไหม
เดินเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อไกลไหม
ก็แต่ละโซนจะอยู่ติดๆกัน
อยู่
อ๋อ
แต่จากตรงนี้เดินเข้าไปข้างในก็ประมาณร้อยห้าสิบ
อยู่
ตอนนี้ทำอะไรครับเนี่ย
เราเราติดอะไรคะน้องจ๋า
ติดสายลิปแบร์ค่ะ
ติดแสดงว่า
โอ้ย จะได้ บอกว่าบัตรเราเท่าไหร่ไงคะ
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหมคะ ของพี่อ้วนก็ติดด้วย
ติดบัตรแล้วเราก็เริ่มเดินเข้าแล้วนะครับ
เขาบอกว่าไปตามลูกศรนะคะพี่อ้วน
ต้องเดินตามลูกศรอย่างเดียวเพราะฉะนั้นต้องก้มหน้าเดิน
<laughs> เงยหน้าไม่ได้เหรอ
อย่าเงยหน้านะครับเพราะจะหลงกับลูกศรครับ
<laughs> นี่ไง นะคะมีนกกระจอกเทศกวางอัลปาก้านกกระตั้ว มาโมเสส prairie dog กระต่ายค่ะ
อ่าไป
เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะก้มหน้าตามพี่อ้วนบอกลูกศรค่ะลูกศร
เดินไปไหนเนี่ย
เดินตามลูกศรค่ะไปจุดต่างๆ <laughs> นี่ก็ได้ยินเสียงนกฮูก เดี๋ยวนะเก็บฮูกใช่ไหมคะ
ครับ
มีตัวเล็กตัวใหญ่ด้วย
ตัวเล็กชื่อน้องมันแก้วนะครับ ตัวใหญ่ชื่อน้องส้มโอครับผม
มันแก้ว สโม
สามารถยืนด้านล่างหรือว่าถ้าน้องอายุคู่ได้นะครับ
มันแก้ว <laughs> ตัวเล็กมันแก้วตัวใหญ่ส้มโอ
ครับ
ดูตามันสิพี่อ้วน
ถ้าจะจับน้องก็สามารถสับขาที่หัวเขาน้องก็ได้เบาๆนะครับ
ได้เหรอคะ
ได้ครับ
เขาไม่กัดเหรอคะ
ไม่ครับ
ส้มโอจับหน่อยได้ไหมลูก
แล้วก็หัวเขานะครับ หัวลงไปด้านหลังไปยืนด้านหลังก็ได้นะครับผมจะได้จับใกล้ๆครับ
<laughs> เหรอ อ๋อต้องไปจับด้านหลัง
ส้มโอมันนี่มาเร็วมา งั้นลูกก็ที่หัว
อ่า
อ๋อส้มโอส้มโอก้มหัวแล้วเหรอลูกอื
เขานะครับ ตัวนี้ก็ได้ครับตัวนี้ก็ได้ครับผม
ครับ
มจับนิดนึงนะลูกนะอืมอืมอืม
ตัวผู้ตัวเมียครับอันนี้
ตัวเมียหมดแล้วครับ
<laughs> เออว่ายังไง
ตัวเมียหมด
เป็นไงคะส้มโอจ๋า น่ารักจังเลยมันอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อันนี้สิบเอ็ดปีครับ
สิบเอ็ดปีแล้วอืมแล้วตัวเล็กอะคะ
หกปีครับ
ตัวเล็กชื่อมัน้แก้วนะครับ
มันแก ว มันแก้วจ๋า <laughs> น่ารักจังอะพี่อ้วน แต่ไม่รู้มันมันแก้วตัวเล็กมากเลยค่ะ
อันนี้ตัวนี้มันจะโตอีกไหมครับเนี่ยตัวเล็กเนี่ยแค่นี้แล้วเหรอ
ใช่ คนละพันครับ
อืม
อ๋อ
ดงนกฮูกมาแล้วนะครับ เรียกว่าดงแต่ว่ามีอยู่สองตัวนะครับ
ต่อไปก็คืออัลปาก้าฮิลล์นะคะ
ไหนไปทางไหนเนี่ย
ทางนี้ทางนี้มาทางนี้ก่อน
ลูกศรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามาที่นี่นะครับสิ่งที่เราจะเห็นบ่อยที่สุด
สาม
ไม่ใช่สัตว์หรอกครับก็คือลูกศรนี่เอง
<laughs> ใช่เดี๋ยวต้องไปเรามาศูนย์นกฮูกแล้วใช่ไหมหนึ่งก็คือหนูแฮมสเตอร์
เขาไม่เรียกศูนย์
แล้วก็สองหนูแกสบี้แล้วก็หนูฮิปโป
เด็กๆจะชอบนะครับที่นี่เท่าที่ดูนะครับ
เด็กทั้งนั้น
พอดีเรา ผมมาพาเด็กมาคนหนึ่งครับ เดินนำหน้าเนี่ยครับเด็ก
<laughs> เด็กนะ
เด็กโคงครับ
อุอ้วนชวนเที่ยวยังไม่มีหลานนะคะต่อไปน่าจะต้องพาหลานเที่ยวแล้วล่ะ
อืม
สุกี้ค่ะ
ไก่สุกี้
ค่ะ
<laughs> มันชื่อว่าไก่สุกี้นะคะ นู่อีแพะตัวนั้นหลุดมาแล้ว
มาแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว อันแน่ น่ารักจังเลย แพะน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
คอกมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
มาเร็วลูกจะไปไหน <laughs> ตัวนี้น่ารักเนาะ จ๊ะเอ๋น่ารักจังเลย อันแน่กินจังเลย มันกำลังกินใบไม้ใบหญ้านะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย โอ้โห อูชอบตัวนี้มากเลยอ่ะ มันน่ารักอ่ะ เอ๋ยกินจังเลยลูก อืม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 กินจังเลย
มาที่แพะตัวเล็กนะครับนี่ลูกแพะ มันน่ารักดีเหมือนกันนะตัวเล็กๆเนี่ย
มันกำลังกินหญ้าอยู่พี่อ้วน
อุไปจับมันเลยตัวสีน้ำตาลไปเลย
น่ารักจังเลย
อุ้มขึ้นมาเลย
อุ้มได้ไหมลูก
ได้อุ้มมันได้
อุ้มได้ไหมคะมีอุ้มได้ไหมลูก เออ อุ้มได้พี่อ้วนเออจุ๊ดจุ๊ดจุ๊ดน่ารักจัง
อ๋อ
<laughs> ว่าไงคะหนูน้อย
อ่าพูดหน่อยพูดหน่อยแนะนำตัวเองหน่อยเร็ว
ชื่ออะไรบอกเร็ว <laughs> ไม่บอก
อืม
น่ารักจังเลย ชอบไปอุ้มเหรอลูก ชอบไปอุ้มใช่ไหมคะ น่ารักจังเลย เอาแพะตัวน้อยมาเร็ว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 จะอี เอ้ยมาเลยมาเลย มันชอบมาคอเคลียร์นะพี่อ้วนเน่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 
อืม ไม่น่าตัวเมียก็มีเขาเหมือ
ใช่
ไอตัวนี้ตัวเมีย
โอ้ย เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วชอบไปอุ้มเหรอคะ อุ้มนานแล้วนะ
อืมเอาปล่อยมันนะมันจะได้กินหญ้ามา
ไปกินหญ้าต่อนะลูกนะ แล้วตัวนี้ให้อุ้มไหมลูก ตัวนี้ให้อุ้มไหมคะจะอีจะอีมีเขาด้วย มีเขาด้วย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว จะอีจะอี มาเร็วลูก น่ารักจังเลยพี่อ้วน เต็มเลยอ่ะเร็ว อันแน่ น่ารักจังเลยแพ้น่า ค่ะ
พวกสัตว์ก็อยู่กัน
ยังไง
สบายสบายครับแล้วก็ไม่ได้ขังคอก นะครับ
พี่วันจับมันดูสิ <laughs> น่ารักอ่ะ <laughs> พี่อ้วนมันมาคลอเคลียร์พี่เลย <laughs> วิ่งตามพี่อ้วนแล้วมันวิ่งตามพี่อ้วนแล้ว นั้นมันไม่ให้มาพี่อ้วน
มันหิวเปล่าเนี่ย
ฟังเสียงมันหน่อยฟังเสียงมันหน่อยร้องกันจังเลย
อ๋อ
อ๋อไม่มีแล้ว
เมื่อกี้ที่บอกว่าหนูแฮมสเตอร์นี่ไม่ใช่นะครับ
มีแต่แกสบี้
มันมีแต่หนูแกสบี้
มันอยู่น่ารักจังเลยพี่อ้วนเนาะ
อืม
นี่อายุมันเท่าไหร่ได้คะ แปดปีเหรอ อืม
อายุมันเท่าไหร่อ่ะอายุยาวเท่าไหร่ ยี่สิบปีด้วยเหรอ เอามาเร็วเราไปนกกระจอกเทศกันต่อ
<laughs> โอเคโอเคเสียงมันยังไงพี่อ้วน
ไปไหนต่อ
ที่ กรงนกกระจอกเทศค่ะ เป็นนกกระจอกเทศตัวเล็กใช่ไหมคะ เนาะ อ๋อตัวใหญ่เหรอ อ๋อถ้าถ้าแล้วมีคนอยู่หรือเปล่ามีนะ เชิญเข้ามาเลย
โอเคขอบคุณครับไป
ตัวใหญ่อะนึกว่าตัวเล็ก เราถึงแล้วนะคะกรงนกกระจอกเทศ สวัสดีค่ะ อะไรนะ อ๋อ
นกกระจอกเทศนะครับ อ่ะอูจะทำอะไร
พี่อ้วนตรงนี้น้องกำลังให้อะไรพี่คะตัวนี้คืออะไร
ถั่วไงฝักยาวอ่ะ
เอาถั่วใส่ในไม้แล้วก็ให้นกกระจอกเทศกิน
มันจะได้ไม่จิกมือเราไง
อ๋อ
ครับ
อันแดะโอ้โหมันกินแรงมากเลยพี่ <laughs> อีกไหมลูก
โอ้โห เออ ถ้าเรา ถ้าเรายื่นโดยใช้มือก็เรียบร้อยดีครับ
เรียบร้อยมันงับมือเลย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขออีกอันหนึ่งนะน้องจ๋าเสียบให้หน่อยอีกได้ไหม
ยื่นไปยื่นไป
<laughs> นกกระจอกเทศเนาะ คอยาวขายาวเลยนะ
แล้วที่เขากินกินยังไงเนี่ย ดูไม่น่ากินเลย
อะไรอะพี่
แล้วก็จอกเทศเนี่ย
สงสารมันเนาะ
อืม
พี่อ้วนดูสิ อะไรนะ อ๋ออ๋อให้พี่เติมเองใช่ไหม
อูลองเอามือให้ดูนะ
ดูดูเติมใส่ให้หน่อยคุณคุณป้าตามไม่ค่อยเห็น <laughs> มาเร็วลูกมาอีกแล้วมาอีกแล้วอะไร <laughs> แรงมากเลย กินแรงใช่ไหม
อืม
หนูหนูยังไม่อิ่มใช่ไหม
ให้ไปให้ไปอีกอันหนึ่ง โอ้โห
มันกินไม้เข้าไปด้วย
อืม
หนูจะกินไม้ด้วยเหรอ
พอแล้วไป อีกอีกเอาอีกอันนี้
เอาอีกเอาอีกมันยังยังไม่อิ่มค่ะยังไม่อิ่มพี่อ้วนบอกว่าเมื่อยขาแล้วนะคะขอนั่งพักก่อนเขามีร้านกาแฟด้วยนะตรงจุดนกกระจอกเทศเนี่ยค่ะแล้วก็มีพื้นที่ให้เรานั่งเล่นพักผ่อนชิลๆด้วย หายเหนื่อยแล้วเราเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะแต่วันนี้ไม่ร้อนเลยฝนตกนะคะ ตัวนี้
เอาตัวนี้บ้างอ่ะ
เอามาแล้วลูกมาแล้วตัวนั้นอิ่มแล้วล่ะอะไรล่ะ <laughs> เสร็จเลยทั้งคู่เลย
เสร็จเลย
ตามันแป๋วแหววเนาะพี่อ้วนเนาะ
อืม
แต่คอมันยาวๆตรงคอมันไม่มีขนนะคะ ไม่รู้ว่ามันอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ กินไหมกินไหมอันแน่ ตัวนี้จะสวยกว่าตัวเมื่อกี้นะ ตาแป๋วมากเลยอ่ะนกกระจอกเทศเนี่ย <laughs> ว่ายังไง <laughs> อีกอีกมันรอแล้วมันรอแล้ว เออ ฮะ อ๋อตัวนี้เป็นตัวผู้เหรอคะ ตัวผู้อ๋อรอรอไหนน้องใส่ใส่ใส่เลยใส่เลย โอเคมาเร็ว <laughs> ฮะ
อืม ตรงนี้มีขนม กรุบกริบขายนะครับกินกาแฟ
แล้วขนมมันกินแล้วปะ เอาโลนนะลูกเสียดายจังเลยถ้าอยู่บนพื้นนี่มันเอา
นี่เราออกมาจากไหน
นกกระจอกเทศค่ะ
ครับเป็นไงบ้างนกกระจอกเทศ
โอ้โหมันน่ารักนะคอยาวแต่อูชอบตามันตามันโตดีจังเลย แต่ว่าจุดต่อไปเราจะไปที่กวางอัลปาก้าแล้วก็นกกระตั้วค่ะ
โอเค
เชิญชมกันต่อเลยนะไม่กลัวกวางออกเหรอ <laughs> ยืนดูอยู่ หนูมารออะไรเอ่ย
รอญาติมาเยี่ยมเห็นปะ
<laughs> ตรงนี้เป็นกวางดาวตรงนี้เป็นกวางดาวนะคะ กวางดาวตัวผู้มีเขาตัวเมียไม่มีเขาใช่ไหมพี่อ้วน
อืม
เนาะแต่มันอยู่สวยเนาะเป็นยังไงลูกเจ้ากวางน้อย มันจะได้กินอะไรบ้างคะเนี่ย อ๋อต้องซื้อถ้าไม่ซื้อหนูอดเลยนะลูก <laughs> หนูมารอแล้วเหรอลูก รอแล้วจะได้กินแล้ว
เรากำลังจะซื้ออาหารเม็ดนะครับ
อาหารเป็นเม็ดถุงละห้าสิบบาทค่ะ
ให้กวางกิน
แต่อูเห็นกวางมันน่าสลอนเลยอูก็เลยซื้อสองถุงนะร้อยหนึ่งสง
ยื่นจับแน่นๆนะครับ
สงสารต้องจับแน่นๆนะ ตัวนี้เป็นยังไงตัวไหนก่อนตัวไหนก่อนดีพี่อ้วน ตัวใหญ่แย่งน้องหมด โอ้จ่าฝูงน่าจะมาแล้วพี่อ้วนตัวอื่นหลีกเลยตัวนี้มาเอาตัวนี้ดีกว่า <laughs> โอ้โห <laughs> โอ้โห
โอ้มันหิวมันหิวครับแย่งกันกินเลย
เอาลูกอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่ทันมัน ตัวเดิมอ่ะที่กินอยู่อ่ะอีตัวเล็กตัวน้อยไม่ได้กินเลยอ่ะ
ก็เยอะอยู่นะครับ กวางดาว มีหลายตัวอยู่น่าจะประมาณสักยี่สิบได้มั้ง ต่อไปจะเป็น
อันปาก้า
อัลปาก้านะครับ อ๋อ
อัลปาก้าค่ะ
นี่ตามชื่อของ
ตัวอัลปาก้านะคะ
สถานที่เลยครับอัลปาก้าฮิลล์
อูไม่เคยเห็นเลยนะตัวอัลปาก้าเนี่ย กินหญ้าค่ะ อ่ะลักษณะแบบนี้เหมือนกับว่าเขาตัดขนตกแต่งให้มันแล้วนะพี่อ้วนเนาะ
อืม
มันเลยดูเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ กี่ปีได้แล้วจ๊ะ
ไปยืนใกล้ๆดิ
สิบกว่าปีแล้วเหรออัลปาก้า ว่ายังไงคะ <laughs> ว่ายังไงอ่ะอืม <laughs> น่ารักอะพี่อ้วน เนาะ
เป็นตัวที่รูปร่างรูปร่างค่อนข้างแปลกนะ จะดูเหมือนม้าก็ไม่ใช่เหมือนลาก็ไม่ใช่
เออนกไม่ยอมปล่อย แล้วให้มันให้มันกินยังไงอะเนาะ
เหมือนอะไรดีอะ เหมือนอูฐก็
อ้าว
ไม่เชิง
หนูแย่งหมดเลย <laughs> ให้ทีละอัน
อืม
ว้าย
เอาเลยครับไอพี่คนนู้นเลยพี่ต้องถ่ายคลิปอยู่
ดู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 จะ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  หมดแล้วลูก <laughs> มา หนูจะกินอีกเอากินเองเลยกินเองโอ้ โอ้ตะกะมากเลยกินหมดเลยเธอ <laughs> กินหมดเลยเหรอ โอ้ยพี่อ้วนจ๋าตรงนี้นกเงือก มีนกเงือกด้วยจริงหรือเปล่า โอ้สวยจังเลยอ่ะ อันนี้นกอะไรอ่ะพี่อ้วน
ถามก็ดู
น้องนกอะไรคะสีเหลืองอ่ะ
นกแก้วนกแก้ว
อ๋อเออนกแก้ว อ๋อนกหงส์หยกมันบอกว่า ฉันชื่อนกแก้วนะคะ มันให้เกาะไหม ลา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  <laughs> มาแล้วมาแล้วขึ้นบนหัวแล้ว <laughs> จ้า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 
เออเออ อ่านกแก้วอย่าลืมขี้ใส่หัวด้วยนะ
มันอยู่ตรงไหนพี่อ้วนตอนนี้
บนหมวกข้างบน
ว้ายขึ้นบนหมวก
ให้มันอยู่แบบนั้นแหละ
ลาลาลา อุ้ย ว่าเวลามันลักษณะของการกินน้ำของมันพี่อ้วนดูสิแปลกเนาะ เนาะ มันจะต้องเอาเอาไอ้ปากที่เป็นจะงอยของมันอะ คลูดไปแล้วมันก็จะกินได้เนาะ อืม ฟลามิงโก้ ว่ายังไงอ้าย <laughs> กลัวมัน
ตอนนี้มันกำลังและเล็มหญ้ากัน
มันอยู่อย่างมีความสุขเลยนะพี่อ้วนเนาะอย่างเงี้ยที่มันกว้างไง
อืม
สบายเลย
มันอยู่เหมือน
ดูนกดูสิดู
เหมือนอยู่ในธรรมชาติจริงๆอะครับ
ไปเราออกดีกว่า
ได้มันไม่กล้าเข้ามาเล่นโดนไอ้นี่แกล้ง
แล้วจากหนูไปไหนต่อ
วอลเลย์บอล
ไปละไปดูจิงโจ้ดีกว่า <laughs> มันยืนน่ารักจังพี่อ้วน
เอาเอา
เออมันเดินสองขาน่ะ มันมีสี่ขาแต่มันเดินได้สองขา ใช่ไหมคะมาสวัสดีค่ะเหรอลูกอันเน่อันเน่
สามารถให้อาหารเราได้ ป้อนทีละเม็ดก็ได้ค่ะเขาไม่กัด
อ๋อเขาไม่กัดเหรอ จ้า
กลางคืนมันนอนตรงไหนกันนะน้อง
ค่ะนอนตรงนี้นะคะ
อูชอบเวลาท่ามันเดินอะ
หืม อ๋อ
<laughs> เป็นไงจะเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอลูก
เรากำลังมา หมู่บ้านห่านนะครับ
หมู่บ้านฮอบบิทค่ะแล้วก็มีห่านด้วย
หมู่บ้านห่านและก็หมู่บ้านฮอบบิท
เดี๋ยวไปดูกันเลยสวยเนาะตรงนี้
แต่หมู่บ้านฮอบบิทนี่มีแต่บ้านนะครับไม่มีฮอบบิท กูกำลังเดินไปที่ ห่านนะครับ ห่าน แล้วก็ บ้านฮอบบิท
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้เป็นบ้านฮอบบิทนะครับ
เดี๋ยวพี่อ้วนเตรียมถ่ายเลยนะ ห่านไล่ตามอุเป็นฝูงแล้วก็
โอ้โหมาเป็นขบวนเลย มาเป็นขบวนเลยนะครับ
จ้าจ้า
น้องในบ้านฮอบบิทนั้นเข้าไปได้ไหม
ได้ไหมได้ไหมมาเร็ว
อ๋อ โอเค ห่านมีเยอะเลย
มาเร็ว
นะครับตอนนี้กำลัง
กินกันกินกัน
ปู่กำลังให้อาหารห่านนะครับ มีห่านหลายตัวแต่มีหงส์อยู่ตัวเดียวหงส์ดำ
เร็ว โอ้ยโอ้ย เร็ว วาย กินไหมแล้ว
เอาแล้วสี่ตัวนี้ไม่กินเหรอ
<laughs> ว้าย เร็ว โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเลยเอาแล้วลูก ไป มาเร็ว มาในบ้านกัน เร็วเร็ว โอ้ยโอ้ยมาเต็มเลยเร็ว เร็วเร็วเร็วมาบ้านฮอบบิทกันลูกเร็ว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  โอ้ โอ้มาเร็วเต็มหมดแล้วเอากินกันกินกัน เร็วเร็วเร็ว โอ้โห เร็วเร็ว โอ้ย
นี่คือหงส์นะครับหงส์ดำ
อ๋อ อ้าวเออมันร้องว่าไงเนี่ยพี่อ้วนว่า
ฮะ มันบอกว่า ไม่ลอยเลย <laughs>
มันว่าเอาอีกเอาอีก
ขอเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม
<laughs> มันบอกว่าเอาอีกเอาอีกค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs>
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนครับ ฮะจะไปไหน
เอาเอาตัวนี้บ้าง
เอาให้หมดเลยเลย
มันกินกันสนุกสนาน <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ ตอบแทนตอบแทนห่าน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อู้ เร็ว <laughs> เร็ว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 
ไปไปไปเอาเดินตามไป
ตามมาเลยตามมาเลยเร็ว
เดิน เดินตามจ่าฝูงไป
ลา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  ว่ายังไงวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย เออ ใครวิ่งตามมีละ
น้องหงน้องหง หงว่าไงครับ ไปแล้วเดินเดินเดิน เดินไปเดินไปหงเดินไป
โอ้ยกิน